มาดูว่าจั่วหัวแล้วนะครับในรอบแรกนั้นใครจะเป็นผู้ขึ้นนำน่าจับตาดูหมายเลขแปดสิบ ดูได้นะครับแล้วก็หมายเลขยี่สิบสี่ไอ้ดำอำมหิตอะไรมือสามารถผู้มาสิง จากน้อยเซอร์วิสอำนาจเจริญมาแล้วครับลองจับตาดูนะครับหมายเลขแปดสิบเอกคุณศรีนะครับหรือเจ้านันทูด้านะครับสตันท์แมนเมืองไทยอันดับต้นๆของเมืองไทยบ่ายสามสิบวิเริ่มขึ้นแล้ว เสียงโยนกระหึ่มขึ้นแล้วสิบสองรอบโค้งแรกจะเป็นของใคร ออกมาแล้ว ออกมาอีกแล้วครับโค้งแรกออกมาแล้วอับในร้อยสร้อยกันแล้วเอาดูครับว่าใครอยากขึ้นนำมาก่อนมาแล้วครับเดี๋ยวจะ ไอ้ฉลาม โอ้พันสุนทรวาท โอ้พันสุนทรวาทครับใส่กันแล้วตอนนี้โอ้โห อย่างกระสายน้ำเลยครับสตาร์ทออกมานี่ดอกแรกเลยอย่างสายน้ำแล้วเรามาดูนะครับเอาชุดในพงษ์พัฒน์สุนทรวาทยังเกาะอยู่หรือเปล่ากดดันด้วยสามารถทุมาสิงห์ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้าร้อยตีกันมาแล้วเอาโห มาแล้วตอนนี้สามารถตกอยู่อันดับที่สามยังไม่จบยังไม่จบยังนับใครไม่ได้ไปแล้วครับพงษ์พัฒน์สุนทรวาทไอ้ฉลามร้ายจากชลบุรีขึ้นนำมาแล้วหมายเลขสิบเอ็ดตอนนี้รอบแรกขึ้นมาแล้วครับไอ้ปืนขึ้นมาแล้วพงษ์พัฒน์สุนทรวาทขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ไล่ล่ามาด้วยหมายเลขแปดสิบเจ้าดูด้าจากขอนแก่นตามเรื่องคณะวัฒน์จากอยุธยาแล้วก็จะสามารถสุวรรณสิงห์จากอำนาจเจริญแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ด เอาแล้วครับตอนนี้กระโดดใจกันแล้วกดดันกันแล้วรอบที่สองรอบที่สองเท่านั้นเองรอบที่สองเท่านั้นเองครับความกดดันนั้นเริ่มอยู่ที่พงษ์พัฒน์สุนทรวาทรอบที่สองเหลืออีกสิบรอบเอาแล้วครับสิบรอบนี้เป็นเกมชี้ชะตาแล้วว่าใครจะรับซองใหญ่ไปวันนี้ตอนนี้ที่นำอยู่ไอ้ฉลามร้ายจากชลบุรีพงษ์พัฒน์สุนทรวาทอ้าวโดนไปแล้วโดนขอนแก่นสวนขึ้นไปแล้ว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 สามารถเบียดขึ้นมาสามารถเบียดขึ้นมาอีกแล้วสามารถเบียดขึ้นมาแล้วครับตอนนี้โอ้โห สามารถนั้นเบียดขึ้นไปอยู่ที่สามธนวัฒน์ตกไปอยู่ที่สี่อยุธยาล่วงที่สี่ขอนแก่นขึ้นอำนาจเจริญน้อยอำนาจเจริญขึ้นไปอยู่ที่สามตอนนี้ขอนแก่นขึ้นมาที่หนึ่งแล้วไอ้ดูด้าขึ้นมาแล้ว โอ้พัฒน์สุนทรวาท ไอ้เบิ้ลสามารถมา สามารถเมนูเรามาเป็นที่ละคนเอาละครับเหลือเก้ารอบสนามความมันสะใจอยู่ตรงนี้ใครจะรับซองใหญ่นะครับ รอบที่สามผ่านไปแล้วเหลืออีกเก้ารอบสนาม ไหนมาแล้วครับตอนนี้นุด้ายังกดดันได้หรือเปล่าสามารถนุด้าโอ้โห โค้งเริ่มเร็วเริ่มแรงมันขึ้นมาโค้งเริ่มเร็วเริ่มแรงขึ้นมาแล้วสามารถนั้นขึ้นมาอยู่ตำแหน่งที่สามจากอำนาจเจริญเอาแล้วครับเราดูนี่ว่าชลบุรีชลบุรีชลบุรีนั้นจะตีตื้นจากขอนแก่นได้หรือเปล่าโอ้โหเริ่มดูตูดแล้วดูตูดแล้วดูตูดแล้วไอ้นูด้าไอ้นูด้าว่าไงนูด้าดูตูดแล้วดูตูดดูตูดไหน มาแล้วไอ้ปืนมาแล้วไอ้ปืนมาแล้วโอ้โห ตอนนี้นะครับไอ้นูด้านั้นยังยิงตะตกรออยู่ เอาแล้วครับเอามาดูลูกชุดลูกนะ นูด้ายังดีกันอยู่สามารถว่าสิงร้อยสองสามสามารถว่าสิงตามมาธนวัฒน์ตามมาครับยังไม่หมดยังไม่หมดเหลืออีกแปดรอบนี่นะครับความกดดันยังอยู่ตรงนี้แปดรอบสนามนะครับ เอาแล้วตอนนี้นะครับเชิดชัยโบโลนอนั้นยังขึ้นกฤษฎาบุรีตำเมไม่ได้อ้าวดวลกันแล้วสี่กับห้าดวลกันอีกแล้วดวลกันอีกแล้วเอาแล้วนูด้าเว้ยนูด้าไอ้ปืนติดหลังแล้วติดแล้ว มันมาแล้ว ไอ้ปืนมันมาแล้ว ไอ้ปืนมันมาแล้ว เอาแล้วครับเชิดชัยยังขึ้นไม่ได้กฤษดายังปิดอยู่เชิดชัยยังขึ้นไม่ได้เอาแล้วไอ้นูด้าไอ้ปืนมันมาแล้วตอนนี้กับคนยังไม่สามารถทุบาสิงสามารถทุบาสิงนั้นขึ้นอยู่ตำแหน่งที่สามที่สี่จากอยุธยาที่ห้าจากปราจีนบุรีเอาแล้วครับห้าจังหวัดใส่กันเต็มที่ตอนนี้ผ่านไปแล้วเอาว่าไงว่าไงกฤษดาโอ้โหข้างหลังก็ดัวดัวจริงๆข้างหลังนี่ใส่กันดัวไม่มีใครยอมใครกันแล้วครับตอนนี้ความกดดันนั้นทางข้าง หรือเปล่ามาแล้วไอ้ปืนมาแล้วไอ้ปืนใส่มาแล้ว ไอ้ปืนมาแล้วโอ้โหยังร้อยกันอยู่อันดับที่สี่ที่ห้ายังเหมือนเดิมตอนนี้มาแล้วเชิดชัยมาอีกแล้วเชิดชัยบนโดนอกมาอีกคนแล้วมาอีกแล้วเชิดชัยอ้าวที่สิบโจจอหาหายไปแล้ว เอาเอาแล้วเอาแล้วไอ้ปืนขึ้นไปแล้วไอ้ฉลามร้ายจากชลบุรีขึ้นไปแล้วโอพัฒน์สุนทรวาทไปแล้วแหวกอากาศดูด้าขึ้นไปแล้วแหวกขึ้นไปแล้วครับตอนนี้อ่ะยังไม่ลดละความพยายามไอ้ดูด้าบอกว่ามึงเอาไปเดี๋ยวควบคืนมาแล้วดูโตอีกแล้วเอาแล้วไปไปมาสามารถเอาไปกินเอาแล้วครับสามารถเอาไปกินแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาดูตูขึ้นมาดูด้าดูตูขึ้นมาแล้วเอาแล้วดูด้าดูตูขึ้นมาดูตูขึ้นมาดูด้าโอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นดูด้าดูตูขึ้นมาดูด้าดูตูขึ้นมาแล้ว ดูด้าดูตูขึ้นมาแล้วเรามาดูครับของเราครับเอาดูด้าขึ้นไปแล้วดูเอาแล้วความกดดันความกดดันไปอยู่ที่องค์วัดสุนทรวาทกลับให้มืดอีกแล้วไอ้ปืนไก่มืดดูจันอีกแล้วไอ้ปืนไก่มืดไอ้ปืนหนีไอ้ปืนตามเอาแล้วดูตูอีกแล้วองค์วัดสุนทรวาทไปแล้วตอนนี้พยายามจะก่อต่อกันไปนะครับตอนนี้กำลังจะลอยขึ้นไปจะลอยขึ้นไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วความกดดันนั้นอยู่ที่ไอ้ปืนแล้ว ความกดดันดูด้านั้นหายไปจากจอบ้างมาแล้วสามารถมีแรงหรือเปล่ารุ่นน้องรุ่นพี่นะครับไอ้ปืนรุ่นน้องสามารถรุ่นพี่มาแล้วไอ้กระลามน้องจากชลบุรีองค์วัดสุนทรวาทตามมาด้วยไอ้ดำมาเองนี่นะครับสามารถทุบาสิง แล้วก็ตามมาด้วยธนวัฒน์เรนูเดี๋ยวพลวีรคุณนะครับตอนนี้ยังกดดันกันอยู่ผู้นี้ยังต่อโต้กันอยู่ผ่านไปแล้วครึ่งเกมแล้วเราไม่มีป้ายรอบนะครับตอนนี้ความกดดันทุด้าหายไปแล้วทุด้าไปแล้วทุด้าไปแล้วครับตอนนี้ทุด้าหายไปแล้วตอนนี้ ไอ้มืดกำลังไล่พี่อยู่เอาแล้วครับตอนนี้ไอ้มืดกำลังไล่พี่อยู่นะครับ ทุด้านั้นหายไปแล้วครับตอนนี้เข้ามาขี่ต่อแล้วแต่เสียตำแหน่งไปแล้วนะครับตอนนี้สำหรับหมายเลขแปดสิบเจ้าดูด้า เราดูด้านั้นนะครับตำแหน่งเสียไปแล้วนะครับนะครับอภิเดชบุญศรีนั้นไปแล้วตอนนี้ความกดดันอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับไอ้ฉลามร้ายจากชลบุรีผลพัฒน์สุนทรวาทไอ้มืดสามารถสุภาษีแล้วก็ตามไปด้วยธนวัฒน์แล้วก็นวพลวีรคุณนี่นะครับมาแล้วครับไอ้มืดเริ่มติดตูนอีกแล้วเริ่มติดตูนสิบสองรอบสนามสิบสองรอบสนามนะครับ สิบสองรอบสนามนะครับ ยังไม่จบนะครับยังนับใครไม่ได้ว่าใครเป็นใครนี่นะครับมาแล้วพงษ์พัฒน์สุนทรวาทจากชลบุรีตามมาด้วยไอ้มืดนะครับสามารถผู้มาสิงห์จากอำนาจเจริญอนวัฒน์สุเรนูนะครับแล้วก็ตามด้วยพระพลวีรกุลยังดูตูนกันอยู่สามกับสี่ห้านั้นไร้ร่องรอยแล้วสำหรับเจ้าชายเมืองนอกความสะใจอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงป้ายรอบยังไม่มานะครับไปแล้วครับไอ้มืดนั้นยังกดดันไอ้ปืนอยู่นะครับพงษ์พัฒน์สุนทรวาทยังเลี้ยงตัวกันอยู่ยังเลี้ยงตัวกันอยู่ตอนนี้นะครับไม่มีจังหวะที่จะบวก ไม่มีจังหวะจะบวกขึ้นมานะครับ ตำแหน่งเปลี่ยนไปแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับหมายเลขสี่สิบสี่กับยี่สิบเก้าดูกันอีกแล้วผ่านการดูดอยู่นะครับตอนนี้เอาแล้วครับอันดับหนึ่งยังเป็นไอ้ปืนอยู่นะครับตอนนี้ฉลามร้ายจากชลบุรีตามด้วยสามารถผู้มาสิงห์จากอำนาจเจริญอันดับที่สี่น้องพลขึ้นมาแล้วตามด้วยธนวัฒน์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ยังปิดรายการไม่จบนะครับสิบสองรอบสนาม สิบสองรอบสนามนะครับยังปิดเกมไม่จบนะครับตอนนี้เอาแล้วหนึ่งกับสองนั้นสโตกยังเท่าเดิมความเร็วความแรงนั้นนะครับอยู่ว่าใครจะอึดกว่ากันกฤษดาเปิดทางด้วยกฤษดาเปิดทางด้วยมาแล้วเปิดทางด้วยกฤษดาเปิดทางแล้วไม่แน่ไม่แน่แล้วครับไอ้โตแล้วไอ้ปืนจะเล่นทางแล้วสองรอบสุดท้ายไอ้ปืนจะเล่นทางแล้วจะเล่นทางนะครับตอนนี้ตำแหน่งจะเปลี่ยนหรือเปล่าตำแหน่งจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับ สองรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้ายความกดดันเปิดทางด้วยกฤษดาบุริธรรมปีเอาแล้วสามารถทุมาสิงตอนนี้ปืนดึงสโตกข้ามฟากไปแล้วดึงสโตกข้ามฟากไปแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับดึงสโตกข้ามฟากไปแล้ว เอาแล้วครับสองรอบสุดท้ายอะไรจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่าเปลี่ยนโผหรือเปล่ารอบต่อรอบไม่ได้ใจลูกต่อลูกเอาแล้วนี่นะครับ มาแล้ว เอาอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้น ล้อเกยกันแล้วเปลี่ยนลายใส่กันด้วย ล้อเกยกันล้อกันแล้วครับเปลี่ยนลายใส่กันแล้วได้หรือไม่ได้ครึ่งรอบเท่านั้นได้หรือไม่ได้ครึ่ง